อ่าโอเคนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผมเอ็มวีวันเนาะแล้วก็อยู่กับผมที่เกม LINE Rangers อีกเช่นเคยนะครับผมนะโอเคนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะฮะหรือในสัปดาห์นี้นะครับผมก็มาถึงเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะเป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะสำหรับอ่าซีรีส์ลอง ruby นะครับผมหรือเก็บ ruby อ่าเพื่อเพื่อไปเปิดเกียร์คริสต์มาสชิ้นใหม่นะครับผมอ่า ก็เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วก็ จะได้มาเพิ่มอีกกี่ ruby นะครับผมก็เดี๋ยวลุ้นดูกันพร้อมผมแล้วกันเนาะไปรับ ruby กันเนาะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ตอนนี้ผมมีอยู่เก้าร้อย ruby นะครับผมอ่ายังคงแบบ อ่าอดทนอยู่ยังคงแบบกั้นไว้อยู่นะยังคงแบบพับนิ้วมืองอนิ้วมือบิดนิ้วมือไว้อยู่เนาะสำหรับ อ่าเปิด collabo เดือนนี้นะครับผมนี่ตอนนี้คือยังมีตู้อยู่นะเป็นตู้เพิ่มโอกาสจับคู่ตัวโหดเนาะนะครับผมตอนที่ผมอัดคลิปนะครับผมมันยังมีอยู่นะครับผมอ่าก็ ก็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 เปิดไปแล้วแหละนะครับผม <laughs> เปิดเป็นตัวกาชานะ ไอ ดี หลักไม่ได้นะครับผมก็เป็นคลิปที่แล้วเนาะคลิปเดียวที่แล้วเราเปิดไปนะครับผมได้ไม่ได้อะไรไง <laughs> นะครับผมก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมนะก็ขอขายของหน่อยละกันนะครับย้อนกลับไปดูได้หน่อยย้อนกลับไปดูได้นะครับผมว่า <laughs> ได้ตัวโหดบ้างหรือเปล่า <laughs> นะครับผมโอเค ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปรับเลยดีกว่านะสำหรับ ruby นะครับผมก็นี่มีเก้าร้อยโอ้โหคือก็มาแบบ ก็เยอะหลาย อี พี แล้วนะครับผมหลาย part หลายสัปดาห์ละ นะกว่าจะถึงขนาดนี้ได้นะครับผม ต้องได้หน่อยนะ เกียร์คริสต์มาสนะครับผม <laughs> ได้หน่อยนะครับผมขอร้องทีเถอะนะต้องแบบอย่างน้อยก็คือแบบได้เจ็ดดาวสักสองชิ้นน่าจะน่าจะโอเคเลยล่ะสำหรับผมนะ ไอเกียร์คริสต์มาสแล้วแล้วแล้วเป็นเกียร์แบบชิ้นโหดๆด้วยนะครับผม นะขอร้องมาสักสองชิ้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่อุ่นใจมากๆเลยเพราะว่า ruby เนี่ยเท่าที่ผมแบบนับดูเนาะผมจะพยายามแบบ อ่า ไม่ใช่สิ เท่าที่ผมนับดูนะครับผมมันจะถึงแบบประมาณเกือบๆถึงจะ สองพัน นะครับผมแต่ว่าผมจะพยายามเก็บให้มันถึง สองพัน ให้ได้นะครับผมอ่าสำหรับ ruby นะ นะครับผม ก็ถ้าได้ ruby ถึง สองพัน เนี่ยมันก็จะเปิดได้โอ้เยอะอยู่นะน่าน่าจะแบบ น่าจะแบบหลายครั้งอยู่นะครับผมสิบกว่าครั้งใช่ไหม นั่นแหละนะครับผมก็ เฮ้ยนั่นแหละขอหน่อยนะครับผมเปิดต้องเยอะต้องแยะ เกียร์คริสต์มาสไม่ออกสัก ไม่ใช่คริสต์มาสไม่ออกเลยเกียร์คริสต์มาสเจ็ดดาวไม่ออกสักชิ้นเนี่ยผมก็รู้สึกแบบเซ็งเหมือนกันนะเออ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องออกให้หน่อยนะเกียร์คริสต์มาสมาวันไหนก็มาผมคิดว่าน่าจะมาช่วงกลางๆเดือนหรือช่วงแบบ สิ้นเดือนนะครับผมอ่าก็เดือนไหนก็เป็นเดือนธันวาคมนะครับผมก็เป็นเดือนที่สิบสองเลยนะครับ collabo จะมาก่อนนะอ่า collabo นี่ผมคิดว่าอาจจะมาเป็น collabo ที่อาจจะผมชอบอีกก็ได้นะเออหรือก็ อาจจะผมไม่รู้จักก็ได้นะครับผมแต่คิดว่าน่าจะโหดเหมือนเหมือนกันกับรอบนี้นะครับผมสำหรับตัว อ่าน้อง เลมกับเอมิเลียนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรับเลยดีกว่า เราพูดมากทำเพลงละ เราพูดมากเหลือเกินนะครับผม มารับเลยแล้วกันนะครับผม ruby ผมได้มาเพิ่มอีกแน่นอนเนาะ ก็เหมือนกับทุกๆสัปดาห์เลยนะครับผม จบไม่ได้แบบเพชรหนึ่งนะครับผม เล่นยังไงก็ไม่เล่นยังไงก็ไม่ถึงนะ เพชรหนึ่งนะครับผม แน่นอนนะก็ได้มาทุกๆสัปดาห์ก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ ruby นะครับผม อ่ะเดี๋ยวจดบันทึกไว้ก่อนนะ รวมทั้งหมดตอนนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันสี่สิบ ruby ว้าว ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม เยอะมากเลย สี่สิบ ruby จบลีกเพชรสอง โอเคนะครับผม ผมจบ ไม่ใช่ ผมจดบันทึกทุกรอบไว้นะครับผมว่าผมเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ จบลีกอะไรยังไง แล้วก็ ruby ได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะ ก็บันทึกสถิติไว้นะครับผม เผื่อจะแบบใช้ในอนาคตเนาะ แบบตั้งเป้าหมายแบบอาจจะเป็นพวกเกียร์อะไรอะจันทาหรือไม่ก็เกียร์ปีใหม่ก็ได้นะครับผม เออปีใหม่ผมก็อยากจะเปิดอยู่เหมือนกันนะ เออ แต่ว่าคือนั่นแหละนะ <laughs> คริสต์มาสผมว่ามันออกง่ายกว่านะครับผม ผมเลยแบบตัดสินใจเอาคริสต์มาสน่าจะดีกว่าเนาะ ก็นั่นแหละเหตุผลนะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็น่าจะพากันแบบเก็บ ruby ลอง ruby น่ะ น่าจะแบบรอเปิดคริสต์มาสเหมือนกันกับผมเนาะ ความคิดผมก็น่าจะเหมือนกันกับเพื่อนๆล่ะเนาะนะครับผม ไม่น่าจะแตกต่างกันอะไรมากเท่าไหร่เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวตี พี วี พี เล่นสักหน่อยสักรอบสองรอบสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาพูดเรื่องของการ อ่า ยังไงดี วางแผนต่อเนาะ เออ ในแต่ละ ไอ ดี นะครับผม เพราะว่าตอนเนี้ยคือเริ่มทยอยทยอยเปิดอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มี ไอ ดี มาใหม่ด้วยนะครับผม อ่า ซึ่งก็นั่นแหละนะ <laughs> ก็จะแบบ <laughs> เอ่อ เขาเรียกอะไร คลิปเปิดกาชาก็จะเยอะขึ้น นั่นนี่โน่นก็จะเยอะขึ้น อัปเดต ไอ ดี นั่นนี่โน่นก็จะเยอะขึ้นนะ เพราะว่า อ่า ในส่วนของ ไอ ดี ห้า เนี่ย เอาพูดเลยแล้วกัน ไอ ดี ห้า ของผมเนี่ยคือมันอัปเดตค่อนข้างที่จะเยอะ ค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยนะครับผม เพราะว่าผมทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพยายามทยอยทยอยอัปเดตเรื่อยๆก็แล้วกันนะ ไอ ดี ห้า นะครับผม ตอนนี้ปัจจุบันผม อ่า เอาจริงๆนะก็ เอ่อกำลังแบบหากบให้เร็วที่สุดให้มันปั้นน้องเอมิเลียให้มัน max ได้เร็วที่สุดนะ แต่ตอนนี้คือ <laughs> ไม่ได้สักทีนะครับผม ตอนนี้คือแบบรอแค่ Ranger Pass ให้มันถึง อ่า เลเวล สามสิบ นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เลเวลสูงสุดเลยนะครับผม มันจะได้กบ Ultra เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม มันจะได้ทุกรอบเนาะ ก็นั่นแหละผมรอตอนนี้ตอน <laughs> อย่างเดียวนะ อันอื่นผมได้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไล่หาเก็บนั่นเก็บโน่นเก็บนี่หมดแล้ว สำหรับกบ Ultra นะครับผม หรือกบดำนะฮะ คือโอ้โห <sighs> ผมว่าผมหากบเก่งนะแต่ว่า มันยังเก่งไม่พออ่ะ <laughs> ผมยังเก่งไม่พอนะครับผมตอนนี้คือแบบต้องรอคอยไปก่อนเนาะถ้าอัพตอนไหนได้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี ห้าเนาะน้องเอเรีย แต่ครับผมถ้าอัพได้ตอนไหนเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีตอนไหนสักคลิป สักไหนสักคลิปนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมา อัปเดตให้ดูกันละกันนะตอนนี้ก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับผมตอนนี้คือฟาร์มเวลฟาร์มวัตถุนงวัตถุดิบอะไรไปก่อนนะครับผม นะตอนนี้วัตถุดิบก็น้อยมากเลยนะครับผมแน่นอนแล้วก็ ไอ ดี สร้างใหม่มันก็ มีน้อยอยู่แล้วนะครับผมมันต้องแบบเริ่มเก็บ สะสม ให้มันได้เยอะๆนะครับผมเพื่อจะได้แบบต่อยอดไป อ่าเขาเรียกว่าอะไร ต่อยอดไปแบบ สลับร่างหรืออัปเกรดนั่นกับเกรดเนี่ย ใน รอบหน้านะครับผมรอบหน้าก็เป็นรอบแสงมืดเก่าเนาะเอ้ยไม่ใช่แสงมืดใหม่นะครับผม เดือนหน้าเนี่ยจะเป็นแสงมืดน่าจะเป็นธีมฮาโลวีนนะครับผมอ่าก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆเนาะเออนะครับผมส่วนตัวธาตุแสงธาตุมืดใหม่เนี่ยเดี๋ยวได้ยินว่าจะเป็นธาตุมืดนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับผมว่ามันจะเป็นธาตุมืดจริงหรือเปล่า เนาะเออโหทีมนี้ผมแพ้ว่ะสู้ไม่ได้ นะครับผมทีมน่าจะเอ้ยไม่ใช่ทีมสิเกียร์น่าจะอ่อนกว่าเขานะครับผมไม่ไหวเลย อ่า โอเคนะผมพูดถึงไหนแล้วเนี่ยลืม <laughs> นั่นแหละนะครับผม ก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาเนาะว่ามันเป็นธาตุมืดมานะครับผมก็เลยคิดว่าเออ เดี๋ยวจะวางแผนสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมแต่ละ ไอ ดี เนี่ยเราไหนๆก็เปิดอะไรก็เริ่มจะไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมเราวางแผนเก็บไปต่อยอดเดือนถัดไปน่าจะดีกว่านะครับผมนะสำหรับ อ่าเดือนนี้นะครับผมเปิด โคโลโบนี่แหละนะครับผมเปิดน้องเนมเนียตันไม่ได้เลยนะครับผม เออเปิดได้แค่น้องเลมอย่างเดียวเนาะ ไอ ดี นั่นแหละ ไม่อยากจะพูดไม่อยาก spoil นะครับผมใครยังไม่ได้ดูเนาะก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมเออว่าได้ ไอ ดี ไหนมาบ้างเนาะส่วนการรีวิวเก้าดาวเนาะก็ รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะเออ น้องเลมนะครับผม ย้อนกลับไปดูได้เหมือนกันนะฮะอ่าขายของเก่งอีกแล้วนะครับผม <laughs> เออเดี๋ยวผมก็จะแปะตัวไอไว้ให้แล้วกันนะครับผมถ้าไม่เห็น อ่าผมแปะตัวตัวไอไว้ให้เนาะก็แสดงว่าผมลืมไม่ก็ขี้เกียจนะเออเพราะว่าหลังๆมาคือผมจะไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่เนาะไอตัวไอนะครับผม เออส่วนใหญ่จะแบบให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาในช่องของผมแล้วก็กดไปที่รูปวิดีโอไม่ใช่รูปสิกดไปที่วิดีโอนะครับผมมันก็จะเห็นนะฮะ อ่า มันก็จะเห็นเลยนะครับผมว่าเป็นคลิปอะไรยังไงนะครับผม ก็ปัดๆไปดูได้นะครับผมคลิปหลังๆคลิปเก่าๆก่อนหน้านี้นะครับผมนะ ก็ ช่วยๆดูให้ผมหน่อยนะครับผมสนับสนุนผมหน่อยนะสนับสนุนโดยที่แบบดูคลิปผมเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็ได้นะอ่าเขาก็จะเป็นอะไรที่แบบขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมนะเออ ก็ <laughs> นั่นแหละนะ คือยอดวิวมันตกมากนะครับผมตอนนี้คือผมรู้สึก ค่อนข้างที่จะท้อมากเลยนะครับผมทั้งที่ผมแบบแบบว่า ตั้งใจทำทุกคลิปแล้วก็ลงแบบโคตรถี่เลยนะครับผมคือมีแค่เดือนนี้ละมั้งเดือนเดียวนะครับผม เดือนเนี้ย เป็นเดือนพิเศษมากเลยผมลงคลิปได้ค่อนข้างที่จะบ่อยมากเลยแล้วก็ลงคลิปแต่ละวันคือหรือแต่ละอาทิตย์เนี่ย คือเยอะมากนะครับผม สามสี่ คลิปเลยนะครับผมทั้งเปิดกาชาทั้งเล่นนั่นเล่นนี่นะครับผมมีแค่คลิป LINE Rangers อย่างเดียวเลยไม่มีเกมอื่นนะครับผมโอ้โหเป็นไงล่ะทุ่มเทมากนะครับผมนั่นแหละก็เลยแบบ เออนั่นแหละก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยๆกันดูหน่อยก็ได้ดูไม่ไม่จบก็ได้นะครับผมดูแบบพอมัน ได้วิวให้ผมหน่อยก็ได้นะครับผมนะคือเขากราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะกราบขอร้องเลยนะฮะโอเคนะครับผมขอบคุณครับอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันผมขอไม่ตีแล้วกันคือมันมีแต่ทีมโหดๆแล้วเนาะ เนี่ย ไม่ไหวแล้วครับผมนี่ คือมันมันผมจบลีกเพชรสองแล้วมันก็แบบไอ้พวกลีกเพชรสองมันก็แบบจะตกลงมาอยู่อยู่ด้วยกันกับผมด้วยเนาะมันก็จะ โอ้ <laughs> นั่นแหละโหดนะครับผมเกียร์เขาแน่นอนเนาะโหดกว่าผมแน่นอนเกียร์ส่วนตัวเนี่ยผมน่าจะแบบสูสีกับเขาอยู่นะครับผมเนาะก็พอมีแสงมืดบ้างนี่ตัวหนึ่งแม็ก แล้วก็มีโคโรโบนะครับผมมีตัว อ่า เขาเรียกว่าไง เนเจอร์ เนเจอร์ของตัวเกมนะครับผมเออมีนิดหน่อยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นโคโรโบมากกว่านะเออทีมผมแต่ว่าก็เป็นโคโรโบที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งอยู่นะ นะครับผม อ่ะแต่ส่วนในอนาคตก็อาจจะเจ๋งกว่านี้ก็ได้นะครับผมก็ ต้องรอลุ้นดูกันนะฮะแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตหาเกียร์ก่อนก็แล้วกันนะฮะอ่ะส่วนบั๊กอันนี้เดี๋ยวผมขอพูดนิดหน่อยแล้วกันนะฮะก่อนที่จะจากกันไปเนาะส่วนบั๊กของน้องเลมกับน้องเอมิเลียเนี่ย คือผมคิดว่า มีประโยชน์ไหมอ่ะผมว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นะมันทำให้แบบโหดขึ้นมากๆเลยนะเออก็โอเคเลยนะครับผมผมสำหรับผมเนาะคือมันแบบ มันดูแบบพิเศษมากเลยนะฮะ collabo รอบนี้นะครับผมแล้วมันก็เป็น collabo ผมชอบด้วยนะ รีซิโร่นะครับผมเป็นน้องเลมน้องเลมผมชอบจริงๆ ไม่ใช่น้องเลมสิเอมิเลียผมพูดผิดผมชอบเอมิเลียเป็นพิเศษด้วยนะครับผม นั่นแหละก็เลยเป็นแบบโอ้ย ตัวเกมแบบตั้งใจ อะไรอะใส่ bug มานี่ bug อันนี้มาหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็ส่วนตัวชอบด้วยแล้วก็แบบอืมรู้สึก รู้สึกรักเลยนะฮะรอบนี้ผมแบบต้องต้องแบบเปิดให้ได้นะครับผม ไอ ดี หลักแต่ก็ นั่นแหละนะ <laughs> ไปดูดูกันนะครับผมไปย้อนดูได้ <laughs> นะครับผมว่าผมได้บ้างหรือเปล่าเนาะผมเปิดดูแล้วนะครับผมนะ ไอ ดี หลักนะครับผม เออ โอเคสำหรับคลิปตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะมา อ่า อัปเดตนะครับผมสัปดาห์นี้ว่าได้ ruby มาเพิ่มเท่าไหร่แล้วแล้วก็เก็บ ruby ได้ถึงเท่าไหร่แล้วเนาะสำหรับซีรีส์เก็บ ruby หรือดอง ruby นะครับผมเพื่อไปเปิดเกียร์คริสต์มาสชิ้นใหม่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอกราบขอบคุณมากๆครับผมโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับผม ก็จะเป็นอะไรที่ขอกราบพระคุณมากๆเลยนะครับผมนะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะซายูนาร่าครับผม อืมลาก่อนนะฮะ <laughs> ให้ตายสิ